สวัสดีครับ อยู่กับผมชวน Food Car นะครับ เหมือนเดิมกับเช้าๆนะครับ วันทำงานนะครับ ผมก็ เมื่อวานนี้หยุดนะครับ ก็ได้กินส้มตำฝีมือแฟนไปแล้ววันนี้อยากกินข้าวเหมือนเดิมนะครับผมเป็นคนที่ชอบกินข้าวมากเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่นะครับ เจอกันเช้านี้กับข้าวหมูทอดนะ ข้าวหมูทอดดูใกล้ๆครับ สวยไหมโอ้หมูโปะข้าวเต็มๆเลยนะครับ ผมสวยมากผมจะเพิ่ม item นิดนึงนะครับ เป็นนี่นะครับ ผมตักมาก่อนนะ น้ำพริกเหมือนอารมณ์น้ำพริกหนุ่มนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ น้ำพริกหนุ่มเขียวๆนี่เห็นไหมครับโรยเข้าไป แหม นะครับผมเป็นข้าวหมูทอด น้ำพริกหนุ่มแล้วกันอ่ะตั้งชื่อง่ายๆข้าวโอ้โหแต่ข้าวร้อนมากนะครับ นะครับ โอ้ย ข้าวร้อน มันจะอร่อย มันพริกดี ข้าวหมูทอดนี่มันสุดแล้วครับ ขอแบบคำใหญ่ๆเลย ดู2ชิ้นเน้นๆนะครับผม ร้อนข้าวร้อน อร่อย ยอดครับ